สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับผมคุณเชนนะครับเจริญทรัพย์สุขพิรมสกุลนะครับแล้วก็ทีมงาน BCO นะครับวันนี้นะครับอย่างที่เห็นข้างหลังนะครับคืองานแฟรนไชส์นะครับสร้างอาชีพปี 2021 ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมธุรกิจการค้านะครับ DBD กระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งในงานนี้ฮะจะประกอบด้วยแฟรนไชส์นะครับต่างๆ มากมายเลยนะครับมีหลายหลายแฟรนไชส์ที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เกิดขึ้นใหม่ในช่วงวิกฤตนะครับโควิด ซึ่งในงานนะครับมีคอนเซปต์ที่ว่านะครับพลิกวิกฤตโควิดนะครับ นะด้วยธุรกิจแฟรนไชส์นะครับซึ่งงานนี้บอกเลยครับเป็นงานใหญ่ประจำปีของทางกรมเลยนะครับแล้วก็รวบรวมแฟรนไชส์ต่างๆนะครับทั่วเมืองไทยนะครับเข้ามารวมกันในงานนี้นะครับแน่นอนครับว่าถ้าคุณมาในงานนี้นะฮะจะนะครับมีไอเดียในการลงทุนแล้วก็นะครับต่อยอดธุรกิจของคุณเองได้เลยนะครับซึ่งทาง BCO เองนะครับก็เป็นที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับเราได้รับเชิญให้มาร่วมในงานนี้นะครับร่วมกับนะครับแฟรนไชส์ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะครับซึ่งของเราอยู่ในนะบูธที่ E21 นะครับเป็นบูธเกี่ยวกับ ความสวยความงามและสปานะครับและวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูบรรยากาศของงานแล้วก็ดูสาระและความบันเทิงต่างๆนะครับ ตามพวกเรามานะครับ ครับท่านผู้ชมครับผมเองนะครับตอนนี้อยู่ในบริเวณ backdrop นะครับซึ่งจริงๆแล้ว backdrop สมัยก่อนเนี่ยนะครับก็จะเป็นนะครับแผ่นนะครับแบบ กว้างๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสธรรมดานะครับแต่ณตอนนี้นะครับจะเห็นว่าสามารถที่จะเป็นวงกลม 360 องศาได้นะครับซึ่งบอกเลยครับว่าทุกวันนี้นะครับเทคโนโลยีสามารถที่จะนะครับทำให้การถ่ายทอดนะครับบรรยากาศเนี่ยนะครับออกมาสมจริงมากขึ้นนะครับซึ่งมันรองรับเรื่องของ Metaverse ในอนาคตนั่นเองครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่นะครับในงานเองนะครับมีเรื่องของนะครับเทคโนโลยีที่มาเกี่ยวข้องก็คือตัวนี้ครับคือ robot แจกนะครับแผ่นปลิวตรงนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย robot ตัวนี้นะครับจะเข้าหาคนมาในงานแล้วก็นะครับให้คนหยิบใบปลิวนะครับหรือว่ารายละเอียดของงานนี้เนี่ยฮะ นะทุกวันนี้นะครับไม่ว่างานจัดนิทรรศการใดๆก็แล้วแต่นะครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเป็นส่วนสำคัญที่จะมายกระดับนะฮะของงานนิทรรศการนั้นๆนะครับซึ่งในงาน MOC นะครับแฟรนไชส์สร้างอาชีพปี 2021 นี่ก็มีเรื่องการนำ robot เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องของนะฮะการป้องกันวิกฤตนะครับโควิดนะครับเรามีการป้องกันที่นะครับรัดกุมมากๆเลยเราไปดูกันนะครับว่าช่องทางการเข้านะฮะจะมียังไงสวยแค่ไหนไปดูกันครับ ครับผมก็มาถึงในจุดที่เราจะต้องเข้าประตูในหน้างานนะครับมาตรการป้องกันโควิดนะครับเราจะมีทั้งเรื่องของ เซ็นเซอร์จับความร้อนนะครับที่ใครที่เกินอุณหภูมิ 36 องศาเป็นต้นไปนะฮะก็จะนะครับในเรื่องการลงทะเบียนว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อป้องกันด่านแรกคัดกรองนะครับเรื่องของโควิดนะครับและมีทั้งเรื่องของนะครับ เจลนะครับนี่นอนนี่เป็นมาตรฐานนะครับรวมถึงนะครับใบนะครับลงทะเบียนว่านะครับคุณได้รับวัคซีนมาแล้วนะครับ2 เข็มขึ้นไปนะครับหรืออย่างน้อยๆนะครับก็มีผลของ ATK นะครับเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าคนที่เข้าในงานในวันนี้นะครับจะปลอดภัยจากโควิดทุกๆท่านนะครับนี่ฮะบรรยากาศประตูเข้างานนะครับก็จะมีความสวยแล้วก็หรูลงตัวมากเลยนะครับก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในงานกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับตามกันมาครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในหน้านะครับเวทีกลางซึ่งเป็นสถานที่จะมีนะครับผู้ประกอบการนะครับขึ้นไปให้ความรู้แค่นะครับไม่กี่ท่านเท่านั้นครับและหนึ่งในนั้นครับก็คือทาง BCO เองนะครับได้รับเชิญจากทางทีมงานพี่ๆทีมงานของ DBD กระทรวงพาณิชย์นะครับให้เราเองไปนำเสนอเรื่องของไปให้ความรู้นะครับแล้วก็นะครับพบปะกับนักลงทุนต่างๆที่เข้ามาในงานวันนี้นะครับแล้วก็ไปพบกันบนเวทีนะครับว่าเป็นยังไงครับพบกันครับ วงการเปิดช็อปเครื่องสำอางครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะนะครับซื้อขายหรืออยากผลิตนะครับ เราเองก็มีแพลตฟอร์มนะครับเอาไว้สำหรับรองรับความต้องการของนะครับ
คือใครที่อยากจะเริ่มต้นเป็นสตาร์ทอัพจริงๆเนาะนะคะ
มีรูปแบบนี้นะ ใช่ ครับสิ่งที่คนที่เข้ามาใหม่เนาะจะได้ก็คือเรื่องของ ลดเวลาลดการลงทุนที่มันค่อนข้างเยอะเนี่ยให้น้อยลงนะครับเพราะว่าทีมงานช่วย
ค่ะ อืม
support เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สินค้าหาให้ต้นทุนถูกๆส่งตรงจากโรงงาน
อ่า
และอยากฝากในงานนี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ สินค้าเครื่องสำอางเนี่ยสามารถมาจอยกับเราได้นะสวัสดีครับ
ค่ะดีอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีฮะ
ดีอ่ะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะขายแบบ
ดีดีดี ทาง BCO เองเนี่ยได้รับนะครับ การเข้ามาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปทัวร์นะในส่วนของบูธของ BCO โอเคครับ ในบูธของเรามีอะไรน่าสนใจหรือว่ามีข่าวสารอะไรที่นะครับดีๆมาอัปเดตกันครับครับ และในบูธของทาง BCO เองนะครับ จะมีน้องๆในทีมงานนะครับ คอยให้คำแนะนำนะครับ เริ่มจากนะครับคุณกิ๊กนะครับ ครับ แล้วก็ที่ปรึกษาฝนนะครับ ครับผมซึ่งเราจะนะครับให้คำปรึกษารูปแบบของแฟรนไชส์ที่เหมาะกับคุณนะครับในงานของวันนี้นะครับ อย่างที่บอกครับว่าเรามีสินค้าแล้วก็นะครับโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเลยนะครับ เริ่มจากนะครับอย่างที่บอกครับว่า BCO เองนะครับเป็นศูนย์รวมนะครับธุรกิจเครื่องสำอางมีสินค้าหลากหลายแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมนะฮะครีมนะครับอุปกรณ์ต่างๆนานาในเมืองไทยนะที่มีกระแสที่มีความต้องการ และที่สำคัญเลยนะครับของเรามีการอัปเดตชำระค่าแฟรนไชส์หรือซื้อสินค้าได้เป็นคริปโตนะครับหรือว่าบิตคอยน์นั่นเองนะครับได้ทุกครับสกุลที่นะครับได้รับความนิยมนะครับนี่นะครับ นะครับของเรานะครับ รองรับหรือว่าเตรียมพร้อมในเรื่องของการเข้าสู่โลกของออนไลน์แบบเต็มตัวนะครับแล้ววันหนึ่งเร็วๆนี้นะครับเราจะมีรูปแบบของการนะครับทำช็อปเป็น 3D นะครับซึ่งจะรองรับในเรื่องของ Metaverse แน่นอนในอนาคตนะครับก็ในงานนะครับยังมีนะครับแฟรนไชส์ที่มีความน่าสนใจอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับไปด้วยกันครับ เอาละครับ ก็มาถึงอีกหนึ่งบูธเรื่องของความหอมนะครับ ความน่าสนใจของ น้ำหอมนะฮะคือแบรนด์กาลยานะครับและคุณภาพนะครับบอกเลยครับว่าคุ้มค่าไปอย่างมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราพากันไปดูนะครับแล้วก็ดูว่าในบูธวันนี้มีอะไรบ้างนะครับพร้อมกับไปพบนะทางเจ้าของแฟรนไชส์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะวันนี้เราก็มาร่วมทางMOC เนาะงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพปี 2021 อันนี้คุณมิวนะครับเจ้าของแบรนด์นะครับซึ่งนะครับคุณมิวเองนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับน้ำหอมกัลยาเนี่ย น้ำหอมกัลยาเนี่ยเป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็อยู่ในหนึ่งในหมวดหมู่ของสินค้าในแฟรนไชส์ BCO นะครับมายาวนานเลยเพราะฉะนั้นอยากซื้ออยากขายอยากซื้ออยากทดสอบกลิ่นนะครับสามารถไปที่แฟรนไชส์ BCO ทางทุกสาขาได้เลยนะครับแล้วก็อยากจะบอกเลยครับว่าในงานนี้นะครับ
ได้เลย
ถ้าเกิดว่า สินค้าหรือแฟรนไชส์ไม่มีคุณภาพจริงๆเนี่ย ไม่สามารถเข้ามาร่วมในงานนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าทาง
ใช่
DBD เนี่ยนะครับคัดสรรเฉพาะนะครับผู้ประกอบการแฟรนไชส์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานแน่นอนนะครับไหนๆก็มาถึงมารู้จักเจ้าของแบรนด์แล้วนะครับคืออยากให้คุณมิวนะครับ
ค่ะ
ลอง กล่าวอะไรสักนิดนึงถึงผู้ชมนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ
ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากใช้น้ำหอมดีมีคุณภาพราคาที่จับต้องได้นะคะสามารถไปเลือกซื้อน้ำหอมกัลยาได้ที่ช็อป BCO ได้เลยนะคะก็เป็นน้ำหอมที่เราส่วนประกอบเรานำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดนะคะแล้วก็มีเลขแจ้งทุกขวดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เอาไปวางขายเนี่ยนะคะสามารถ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรไว้วางใจเชื่อมั่นในคุณภาพได้เลยเพราะว่าเราถูกต้องตามกฎหมายทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างน้ำหอมเนี่ยถือเป็นเครื่องสำอางนะคะถ้าไม่มีเลขจดแจ้งถือเป็นเครื่องสำอางปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะโดนคนมาเยี่ยมได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาขายต้องเลือกของที่มีคุณภาพแล้วก็ซื้อแฟรนไชส์กับคนที่มีคุณภาพแบบ BCO แบบนี้
นะ ใช่ ใช่ ครับ
นะคะใครที่สนใจน้ำหอมอยากจะใช้น้ำหอมราคาที่จับต้องได้แล้วก็เป็นกลิ่นเทียบเคียงเคาน์เตอร์แบรนด์กลิ่นหอมหรูดูแพงอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเลือกซื้อน้ำหอมที่
เนาะ
BCO ได้เลยค่ะ
ครับเราเดินไปทัวร์งานอีกทีนึงครับว่ามีอะไรน่าสนใจต่อครับผมไปด้วยกันครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ